เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกมเจ็ดบาปแล้วก็คลิปในวันนี้ผมอยากจะมาทำคอนเทนต์ใหม่ของช่องเราซึ่งคอนเทนต์นี้ผมคิดไว้นานมากแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ทำให้ดูก็คือ challenge ลง PVP แบบนับของหรือว่าที่เรารู้จักกันในชั้นสูงนั่นแหละซึ่งอันดับผมตอนนี้มันอยู่ต่ำมากนะครับแล้วก็ที่จริงอะผมกลับไปเก็บหลังไมค์ด้วยแต่ว่าไหนๆก็ลงแล้วนะครับก็ทำเป็นคลิปดีกว่าซึ่งคอนเทนต์นี้ผมอยากจะลง PVP นะครับตั้งแต่ rank Gold เลยนะ rank Gold เลยถึง rank Challenger เลยนะครับถ้าทำได้นะ <laughs> แต่ก็ยากนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีมันตัวมันค่อนข้างแน่นนะแล้วก็แบบต่อให้อยู่แค่ rank Gold ก็เจอกับทีมโหดๆประมาทไม่ได้นะครับพวกเนี้ยซึ่งในคลิปต่อคลิปเนี่ยนะผมจะลงให้ดูสักห้ารอบแล้วก็ผมจะไม่ลงแบบไปแอบเก็บนะครับคือจะลงแบบเป็นคลิปไปเลยนะห้ารอบคือห้ารอบนะก็เป็นคลิปคอนเทนต์ยาวซึ่งถ้าแพ้เนี่ยคือแพ้นะผมจะไม่ตัดออกนะครับก็ทำคลิปแบบเป็น uncut ไปเลยจะได้แบบ real ๆไงไม่ต้องแบบมีฟงมี fake แพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะไปเราไปลง PVP แบบนับของกันดีกว่า ส่วนตู้น้องเดลิเมื่อวานก็ไม่ต้องไปพูดถึงมัน <laughs> ตู้เอเชียนี่เกลือจัดไม่เคยเกลือขนาดนี้มาก่อน ครั้งแรกในชีวิตเปิดตู้น้องเดลิเกลือเกิน ซึ่งทีมที่ใช้ลงในคลิปนี้จะเป็นทีมนี้นะครับก็จะมีดัสลอสเวนเป็น damage เกาเทอร์แดงเป็นตัวเลื่อนขั้นการ์ดให้กับเอทาร่าเขียวนะครับเพราะว่าดัตก็มี passive แล้วไงแต่ก็เลื่อนขั้นให้กับดัตได้นะ แล้วก็เอทาร่าเขียวก็เป็นตัวเรียกตีนนะครับเป็นตัวยุยุเอาไว้กัน skill พวกสาบหินนะครับ stun หรือว่าเป็นพวกลดเกล็ดแก้ว ulti ก็ได้อย่างเมอร์ลินเขียวอย่างพวกอะไรอะเมอร์ลินเขียวเฮลบลัมแดงอย่างเงี้ยเออก็เอามากันนะ ส่วนอาหารเนี่ยผมจะกินเป็นเพิ่มโจมตีไปนะครับเพราะว่าผมชอบโจมตีไงไม่ค่อยได้กินอาหารอื่นเลยนะครับกินแต่โจมตีแล้วก็เมอร์ลินเขียวเอา passive ซึ่งพลังรวมต่อสู้ผมก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับถือว่าน้อยอยู่เพราะว่าเอทาร่าเขียวผมมันแฟชั่นก็ไม่ค่อยมีดาวก็น้อยนะครับแต่ก็ช่างมันแล้วกัน <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะก็มีแค่นี้แหละนะครับก็ลงแค่นี้ โอเคนะครับตาแรก เจอทีม meta เลยนะ ก็มีดัตลอสเวนนะครับมีคิงฟ้าแล้วก็มีเกาเทอร์แดง เธอแรกผมก็จะใช้ skill เลื่อนขั้นการ์ดเพื่อสร้างความได้เปรียบนี่เลื่อนขั้นการ์ดไปก่อนนะ เอาเป็น อ่ะยั่วยุไปนะครับ play safe นะ มา เกิดเกาแดงโดนคิงฟ้าไงก็กันไว้ก่อนนะครับ อีกฝ่ายมีดัตลอสเวนด้วยค่อนข้างอันตรายนะ แต่ว่าถามว่าไหวไหมเนี่ยไหวเพราะว่าเราก็มีดัตลอสเวนเหมือนกันไง มา นี่นะครับตีเอทาซ่าเขียวจริงด้วยก็กัน debuff นะแล้วก็ full counter กลับไปนะครับครึ่งหลอด เทอร์นี้ผมก็จะใช้ skill ของเกาเทอร์นะครับยิงไปแล้วก็ตีคิงฟ้านะ อืมนะครับตีไป ไปไปนะครับแล้วก็คิงฟ้าก็แตกเรียบร้อยนะห้าหมื่นสอง เราก็ได้เปรียบแล้วตอนนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ลืมเล็งเป้า <laughs> ไปเพิ่มขั้นการ์ดให้กับดัตลอสเวนเฉย อีกฝ่ายก็มีน้องเดลิแดงเป็นตัว sup นะครับรอบนี้เกาแดงก็ยิงมายิงไม่เข้านะ ก็สาดไปนะครับ ulti ไปก็น่าจะตายนะ เพราะว่า ulti เคาน์เตอร์ผมเต็มนะครับ max แรงอยู่แหละ เนี่ย ไม่เข้า <laughs> อะไรกันครับเนี่ย มา อืม ต้องใช้ดัตลอสเวนสับไง เรียบร้อย โอ้สับคืนนะครับ ถือว่าแรงนะ ถือว่าเข้าแรงอยู่ แต่ก็ยังไงอะ ผมค่อนข้างได้เปรียบแหละ เพราะว่ามัน เพราะว่าอีกฝ่ายเหลือสองตัวแล้วนะครับ เสียเปรียบมากๆ ก็ตีไปเนี่ยนะครับ ก็น่าจะจบแล้วแหละ ปึ๊บฟับ รับโชค ตายไหม อืมอืมดัตลอสเวนเขาเนี่ยเป็นตัวแบกนะของทีมอีกฝ่าย ดูจากของนะครับ ของค่อนข้างจะถึกพอสมควร ตีไม่เข้านะ เราก็เสียเอทราซ่าไป แต่ว่าเราก็คุมเกมได้อยู่ ulti ของดัตแดงนะครับ ตีไป แล้วก็ใช้นี่นะครับ แล้วก็ลดเกรนติไปหนึ่งลูก เอาชัวร์นะ เพิ่มไปนะครับ น่าจะแตกนะ เดลีแดง อืม เกือบแตก ก็ฟับฟับถึกเหมือนกันนะเนี่ยอีกฝ่ายเนี่ยไม่ธรรมดานะ ถึกนะครับ อืม ถือว่าถึกอยู่ ตีมาเพื่อน สับเมอร์ลินนะ เมอร์ลินผมก็ถึกเหมือนกันอะมา โอ้สับยับยับ ก็เลื่อนขั้นการ์ดมา ผมก็ต้องกดดัดแดงเขาไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเอาเรื่องของมันแน่นน่ะ อีกฝ่ายอะตายไหมเนี่ย ปึ๊บฟับ ไม่ตายด้วยนะครับ ไม่ตายด้วย perfect kill ขั้นสามไปเพื่อกันนะ ดัดแดงค่อนข้างแน่นชุดนะ ตีไม่เข้าเลย มาปึ๊บ ulti ดีนะมีเกาะเมอร์ลิน อย่างนั้นโดนหนัก ไป ปิดเกม เรียบร้อยนะครับ ก็ตาแรกก็ชนะไปอย่างใสๆนะ อีกฝ่ายเป็นทีมดัตแดงที่แบบดัตแดงนี้ของน่าจะแน่นพอสมควรนะครับ ตีไม่เข้าเลยเมื่อกี้ ไป รอบที่สอง ซึ่งคอนเทนต์นี้ผมจะสตาร์ทอยู่ที่ rank Gold นะ Gold สามนะครับ มีดัตแดง มีน้องอลิสนะครับ แล้วก็มีคิงฟ้า meta อีกแล้วนะ ตัว sup ก็จะเป็นนี่ ไอตัวลิงก์อ่ะของมันอ่ะ ดูโดเซียลนะครับ มาเลื่อนขั้นให้กับนี่ดัตแดงไป แล้วก็ยั่วยุ อ่า แล้วก็ตีคิงฟ้าเขานะ สู้ยากนะ มันมี passive ของน้องอลิสไงคืนชีพได้หนึ่งครั้ง เลยสู้ยาก แล้วก็มีหลบหลีกของดัตแดงอีก แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ ถ้าตั้งใจเล่นดีๆก็น่าจะชนะ ไปเคาน์เตอร์กลับไปโห โอ้โห เกินไปแล้ว เกินไปแล้วหมื่นหกผมก็จะยัดคิงฟ้าเข้าเหมือนเดิมนะ แล้วก็ อ่ะ สาดไปนะครับ อืม เอ๊ะนะครับ ulti มาเพื่อน น่าจะแรงอยู่แหละ ก็ลบ debuff มา แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่า <laughs> รู้สึกว่าอีกฝ่ายจะเอารวมการ์ดนะ อือหือ อื้อหือ มันจะมากเกินไปหน่อยแล้วแหละ โอ้ stun ด้วย
諦めるのはまだ早いです。
อย่างชอบ เราก็เล่นยากแหละ เพราะว่าอีกฝ่าย stun ไง ก็ตีน้องอลิสไปนะครับ หวังว่าจะตายนะ ไป อืม อืม เรียบร้อย คิงฟ้าอีกตัวไหม เรียบร้อย คิงฟ้าอีกตัวไหม ไม่ตาย สามหมื่นหก โอเค ก็เป็นอาเจเมอร์นะ รัดแดงเขามีการ์ดแค่ใบเดียวในมือนะครับ ตอนนี้ ให้เดานะ เพราะว่าเป็นการ์ดขั้นสามนะครับ ก็ลบ debuff มาเพื่อรวมการ์ด แล้วเขาก็ตีเอทราซ่าเขียว มา ตีตาแดงมา เดี๋ยวผมก็จะระเบิดไปนะ ระเบิดไปเลยจานจังหวะเนี้ย แล้วก็ใบ้ไปเอาชัวร์นะครับ play safe แล้วก็ตีเมอร์ลินเขียวนะ ปึ๊บ อื้อหือ สองแสนกว่า เจ็บๆไปดิเพื่อน ก็เรียบร้อยนะตอนนี้ เราได้เปรียบแล้ว หนึ่งลุมสามไม่ใช่ สามลุมหนึ่ง หนึ่งลุมสามเลยแหละอาจารย์ ไป ก็ปิดฉากด้วยเกาเทอร์นะ ไม่ตายนะครับ แล้วก็สับไปตาแดง ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย หกหมื่น ตาที่สองก็ถือว่าชนะแบบ ถามว่าง่ายไหม ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า <laughs> ก็ชนะมานะ ไป ตาที่สาม อ๋อ ผมลืมบอก ตาแดงผมใส่เป็นเซตโจมตีนะครับ ส่วนเกาเทอร์ใส่เป็นป้องกันล้วน แล้วก็เอทราซ่าเขียวใส่เป็นเลือด อีกฝ่ายเป็นทีม meta อีกแล้ว เจอแต่ทีม meta เว้ย <laughs> ช่วงเนี้ย ทีม meta พึบเลย มาเพื่อนก็รวมการ์ด แล้วก็น่าจะใบ้มานะครับ ใช่ไหม อืม ตอนนี้ ulti ของคิงนะ โอเค คิงก็มีติดแล้วด้วยใน turn หน้า แล้วก็จะใช้ skill ของเอทรอซ่านะครับ แล้วก็นี่ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน มา ก็โยยุไปเพื่อการ stun นะ ก็ฟึบฟึบอืม โอเค อืม สามหมื่น มาเพื่อนคิงฟ้าตีมา ulti คิวมานะครับ แล้วก็ตามด้วย ulti นะ เฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะแรง <laughs> แต่ก็แรงแหละ เออ ดัดแดงผมครึ่งหลอดอะ ไปก็เลื่อนขั้นการ์ดให้กับเกาเทอร์ เราใช้เกาเทอร์ ไปไปแล้วกัน ไม่ได้ดิ เอาใช้ไปแล้วกัน ช่างมัน <laughs> เอาเกณฑ์ ulti มา อืม ก็ล้างเกาะเข้าไปก่อนนะ แล้วก็บ้ายไปนะครับ มา ulti มาแล้วด้วย ค่อนข้างสู้ยากนะอีกฝ่าย เพราะว่าเป็นทีม meta ไง ไงเพื่อน เขาก็คิดหนักแหละ
諦めるのはまだ早いです。
stun มา stun เกาเทอร์นะครับ ผมก็จะใช้ skill ของเอทราซ่า อ่า แล้วก็ใช้ดัตเพื่อโจมตี ประมาณนี้ กดค่อนข้างยากนะ เพราะว่ามันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแหละอีกฝ่ายเนี่ย ulti ของน้องอลิสกลางโล่สะท้อนนะ
どうしてどうして。
ปึ๊บ เต็มหลอดเลยจาน คืออย่างเงี้ยผมสู้ยากแล้ว เพราะว่าอีกฝ่ายมีโล่ไง ซึ่งโล่ของน้องเขาเนี่ยไม่ธรรมดา ก็ใบ้ไปนะครับ แล้วก็ อ่ะ เกาเทอร์นะ วัดดวงไปเลยดีกว่า ไป เกาเทอร์น่าจะแตกนะครับ เพราะว่าโดนสะท้อน อืม ไม่เข้าด้วยเหรอ เอาวะ ulti เต็มตีไม่เข้านะ ทีมถึกจัดเลยทีมเนี้ย
パレンガーデン。
ก็ตีนะครับ ตีเกาเทอร์มาแตก เรียบร้อย ไม่ไหววะ เจอทีม meta นะครับ สู้ไม่ได้เลย เอาเป็นตีเดี่ยวไป ตีไม่เข้าอยู่ดีนะครับ โดนสะท้อน สะท้อนรัวๆ ก็น่าจะแพ้นะ ตานี้ เห็นมาทุกท่านผมบอกแล้วว่า rank Gold เนี่ยมันก็ไม่ใช่กากนะ ในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมันก็มีพวกแบบอย่างเงี้ย เอาเรื่องเกิน ก็เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนทีมก่อนแล้วกัน ทีมนี้ไม่น่า work ว่ะ ตาที่สามก็แพ้ไปนะครับ ตอนนี้ก็ชนะสองแพ้หนึ่ง ก็เปลี่ยนไปทีมนี้ ก็จะมีดัตลอสเวน มีเกาเทอร์ มีน้องอลิสสีฟ้า แล้วก็มีเมอร์ลินเขียวนะ ไป จัดทีม meta ลงบ้าง เผื่อ work ตาที่สี่ก็เป็นทีม ทีมอะไรวะเนี่ย ทีมป๋าเขียวเหรอ ป๋าเขียวนะครับ แล้วก็น้องตัวใหม่ แล้วก็มีเกาเทอร์แดงมา ตัวแรกก็เลื่อนขั้นการ์ดให้กับน้องอลิสนะครับ เพื่อกางโล่ไป แล้วก็ stun เกาเทอร์นะ ตัว play safe นะครับ
みんなのためです。
<laughs>
諦めるのはまだ早いです。
ยอมแพ้ไปเลยนะ <laughs> ไม่ไหวจริงๆว่ะเพราะว่ามันก็นั่นแหละนะครับโดนทีม
お怪我はありませんか？
meta เปิดก่อนก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไปรอบที่ห้าตามเมื่อกี้ก็ไม่น่าจะนับเพราะว่าอีกฝ่ายยอมแพ้ไงก็เดี๋ยวตาต่อไปอีกสักตาหนึ่ง ทีม meta อีกแล้วเหรอทีมเดิมปะเนี่ย สองแสน น่าจะเป็นทีมเดิมนะแค่เปลี่ยนตำแหน่ง มาตีเกาเทอร์นะ เปิดโล่นะครับ รัวๆตีเกาเทอร์รัวๆก็จะเป็นอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นเลื่อนขั้นการ์ดให้กับน้องอลิส แล้วก็ใช้น้องอลิสเปิดโล่ แล้วก็ stun คิงฟ้าไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะ
みんなのためです。諦めるのはまだ早いです。
โอเคนะครับ stun ได้อยู่แต่ว่าติดของเขาก็น่าจะได้ก่อนนะครับของน้องอลิสสีฟ้าเนี่ย ตัดมา
諦めるのはまだ早いです。
stun stun น้องอลิสโอเค ผมก็จะรวมการ์ดแล้วกันนะแล้วก็ใช้ นี่นะครับดัดแดง แล้วก็เอาเกนติหน่อย มา ฝ่ายมีอีกฝ่ายมีคิงฟ้าด้วยเป็นสาย meta heal นะ ก็มีคิงฟ้าเป็นตัวลบ debuff แล้วก็เป็นตัว heal แล้วก็มีน้องอลิสนะครับเป็นตัวกลางโล่ เป็นสาย heal
フォシライゼーション。
โอ้โห ulti มาเต็มด้วย ก็จะเปิดโล่ไปแล้วก็ ลดกัน ulti ไปแล้วกันอ่ะ ไปไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดโล่มา ulti ไป
霊装ジャスティフォル第一形態。
อืมไม่เข้านะ สะท้อนกลับมาเกือบตายเอาเรื่องเว้ย ก็เปิดโล่มาอีกฝ่าย
霊装ジャスティフォル
แล้วก็ฮิวนะเขาก็ play safe เหมือนกัน
だい はち形態パレンガーデン。
諦めるのはまだ早いです。
stun ด้วย รู้มากจัดแต่ไม่เข้านะ <laughs> เกือบไปแล้วอ่ะแล้วก็เปิดโล่ไปให้น้องอลิสตีคิงฟ้า อืมเอาไปยังไงดีอ่ะ ไม่รีบนะ เราต้อง play safe ไปก่อนนะครับรอโล่เขาหมด
どうしてどうして。
แล้วก็ stun นะ เข้าอยู่นะครับมา ฝ่ายโล่หมดแล้วด้วยมาถึงคราวของเราแล้วถ้านัดแดงผมได้ใช้ ulti เนี่ยอีกฝ่ายโดนหนักนะ ก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะโดนไหมตีน้องอลิสโอเค สะท้อนกลับไปโอ้โหรัว แล้วก็ยิงมา ใช้ได้อยู่นะ ก็เลื่อนขั้นการ์ดให้กับน้องอลิสเพื่อ stun ต่อการคิงฟ้าฮิวนะ อ่ะไป ดัสแดงขอแรงๆหน่อย กดเลือดมัน อืม เกือบหมดทีม ยังไง
諦めるのはまだ早いです。
stun คิงฟ้าด้วย เอเซฟนะ โหแต่ว่ามัน มันคืนชีพนะ ถ้าไม่คืนชีพอะโอกาสที่แบบจะแตกอีกฝ่ายมีเยอะนะครับ มันก็น่าจะฮิวนะ ฮิวมานะครับ โอ้โห เกมยื้ออีกแล้ว ตัดมาด้วย อือหือจะเกินไปหน่อยแล้ว มันจะเกินไปหน่อยแล้วเพื่อน ขอศาสตร์กลับได้ไหมล่ะ ไป ศาสตร์ skill ไป แล้วก็ยิงดัตแดงเข้าไปนะครับ อืม อืม อีกที พอหนักๆ เออ นั่นแหละ แล้วก็ตีคิงฟ้าไหม อ่า ตีน้องอลิส ได้อยู่ ดัตแดงเขาตายก็น่าจะเล่นง่ายแล้วทีมผมนะ แต่ก็ยังมีคิงฟ้าอยู่นะ คิงฟ้านี่ก็เป็นตัวอันตรายนะครับ ก็เปิดโล่มา
どうしてどうして
เต็มหลอดด้วย เต็มหลอดด้วย
諦めるのはまだ早いです。
stun ดัดแดง ถือว่าเลือกตัว stun ถูกตัว <laughs> เอากันอย่างนี้เลยนะ ได้ดีจาน เปิดไป เปิดโล่ แล้วก็ stun คิงฟ้า อ่ะ แล้วก็เลื่อนการ์ดไป โอเค
みんなのためです。
ปึ๊บ แล้วก็ stun คิงฟ้านะ
諦めるのはまだ早いです。
มาเพื่อน ซึ่งโล่เขาเนี่ยเหลืออีก turn หนึ่ง ไม่ค่อยทันการเท่าไหร่ turn หน้าถ้าผมมี ulti เนี่ยผมก็จะใช้ไปเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่โดนลดก่อนนะ
諦めるのはまだ早いです。
ไป เข้าไหม ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าเกาะ โอเค เมอร์ลิน ซ้ำเลยว่ะ เรียบร้อยนะครับ โดนลดเกาะ ได้อยู่แหละ ได้อยู่ เปิด buff ไป แล้วก็ใช้ดัดแดง ตีคิงฟ้านะ ตายไหมเนี่ย ปึ๊บ โอเค เต็มหลอด แล้วก็สับไป คิงฟ้าเหรอ ซ้อนกลับมาโคตรแรงอยู่ แล้วก็สับอีกรอบ ไม่ตายนะครับ ไม่ตายด้วย อย่างถึก มาเลยเพื่อน ถ้าเกิดเขาใช้ ulti มาเนี่ย คิงฟ้าเขามีโอกาสตายสูงมาก เพราะว่าเลือดเหลือน้อยไง อีกอย่างโล่ไม่มีด้วยนะครับ ฮิวเลือดไม่ได้ แต่เขาก็เลือกที่จะใช้มานะ แต่ว่ามั่นใจใน ulti ตัวเองนะครับ มา อุ้ย เจ็บอยู่แหละ แต่ก็แตก แล้วก็เมอร์ลินก็ลดเกณฑ์ ulti ของดัตแดงมา แต่ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าดัตแดงผมนี่เลื่อนขั้นการแล้ว เตรียมตัวรับแรงกระแทกอีกฝ่าย ยอมแพ้ไปเลยนะครับ ก็นั่นแหละ ถ้าเจอทีมอย่างทีมเมื่อกี้ ก็พยายามตีดัตแดงเขาไปก่อน แล้วก็พยายามที่แบบ stun หรือว่าไม่ก็สาบหินแช่แข็งก็ได้ คิงฟ้าเข้าไป ทำให้มันฮิวไม่ได้ไง ก็ตัดกำลังตัวฮิวไป อีกสักตาไป ก่อนจบคลิป เป็นยังไงทุกท่านคอนเทนต์นี้ ท่านคิดว่ามันดีไหม แบบมันเลียวดีไหม <laughs> แพ้คือแพ้นะครับ ชนะคือชนะ เฮ้ย เดี๋ยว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 ไม่ทันแล้ว ลืมกินอาหารโจมตี แย่แล้ว ก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมาทำพวกคลิปอย่างเงี้ยอีกนะครับเป็นคอนเทนต์อย่างเงี้ยคอนเทนต์ลง พี พี แบบชั้นสูงนะ อีกฝ่ายมีดัดแดงมีป่าเขียวแล้วก็มีเซลดิดฟ้า turn แรกผมก็จะเลื่อนขั้นการ์ดให้กับเกาเทอร์รวมการ์ดไปเซลดิดก็มี passive นะลดการันติอ่ะแล้วก็เปิดโล่มา
インベージョンアロー。
เปิดโล่มานะครับเอา
みんなのためです。
play safe เพราะว่าดัดแดงมาตีผ่านโล่น้องอลิสเบาไงก็เปิดโล่มาก่อนนะครับ มา ตีไม่เข้านะเซลดิด เปิดโล่มาต่อนะครับ แล้วก็ใบไปอ่า stun stun ดัดแดงเข้าไปดีกว่า ไม่ไม่ไม่ปล่อยมันโจมตีมาเพราะว่ามีใบของเกาเทอร์ไง สวยนะครับ ก็โดนใบหมดมือป่าเขียวก็เป็น damage แบบนั่นด้วยกายภาพ ดัดแดงก็กายภาพเซลดิดแดงก็กายภาพ <laughs> นะใบทีใบเต็มมือนะครับป่าเขียวมี skill นั่นคูซันของมันอะที่แบบไม่ใช่กายภาพนะ ก็ตีป่าเขียวไป แล้วก็ อ่ะดัดแดง stun เซลดิดฟ้าก็ไปดีกว่า นะ ไป อืม เรียบร้อยนะอีกฝ่ายป่าเขียวแตกแล้วนะครับ
諦めるのはまだ早いです。はあ。
ตอนนี้ผมก็มีตีของดัดแดงลอตเวนด้วย ฝ่ายก็ต้องคิดหนักอะ่ะโจมตีมา ติดคีด้วยติดคีก็เพิ่มขั้นการ์ดไปดิ มาเพื่อน รัวๆ ก็เดี๋ยวเรามาดูอันติของดัดแดงลอตเวนกันนะครับว่าจะแรงขนาดไหนไป ขอหนักๆนะดัดแดงลอตเวนขอหนักๆ อืมสองแสนแปดหมื่น จบเลยไหม ปุ๊บฟับรับโชคเรียบร้อยเจ็ดหมื่นสาม ก็สรุปเลยคลิปนี้ก็ชนะห้าแพ้หนึ่งซึ่งแพ้หนึ่งตาที่สามก็ย่อยยับด้วย <laughs> อีกฝ่ายแม่งแน่นชุดจัดครับตีไม่เข้า คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับมาลง พี พี แบบนับของให้ดูเป็นคอนเทนต์ใหม่นะของช่องเราคลิปนี้ผมก็มาลองยาไงมาลองยาก่อนถ้าเกิดใครชอบหรือว่าอยากให้ผมทำอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ในใต้ล่างได้แต่ผมก็จะมาอ่านนะว่าให้ผมทำอีกหรือเปล่านะครับคอนเทนต์นี้ โอเคนะถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยกด subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปของผมคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับในผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม